ฟิล์มอย่าเล่น
เดี๋ยววันนี้อย่าเพิ่งเท เดี๋ยววันนี้เราจะมาเทนมสดกับโกโก้พร้อมกันให้ทุกคนดูอย่าเพิ่งกินดิ
ยัง
เพราะว่าหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเทพร้อมกันแล้วมันจะเป็นยังไงไม่เคยเทเหมือนกันนะทุกคนดู
หนึ่งสองสาม
action เลยค่ะพี่สายเคยเทบ้าแบบเนี้ย
ไม่เคยเลยค่ะ
พร้อมกันสองถุงอะ
ไม่มีความสามารถพอค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนละครึ่ง
อุ้ยมันเป็นงี้มันน่ากินนะไม่ได้หนูต้องไปก่อนเนี่ย ล้นเลยเป็นไง
อุ้ยมันเป็นคนละฝั่งอุ้ยดูดิ
คนละฝั่งเป็นไง two-tone two-tone
อุ้ยมันแยกเหรอ
อุ้ย
two-tone
นี่
เท่ว่ะเฮ้ยเท่อันนี้
two-tone ครับ
สวยว่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่สายปิดฝาก่อน
มาถือให้
โอเค
อุ้ยมันเป็นคนละครึ่ง
เนี่ย ถ้าเอาน้ำลงไปมันก็จะแบบนี้เลยสามารถเทได้เลยเจ๊เจ๊สามารถเทลงไปอีกได้ไหม
ได้
เดี๋ยวก่อน
คนละครึ่งนะ
โอ้โหมือสั่นแล้วเนี่ยมือรูเล็กกว่าเดิมอีกปกติก็ตาไม่ดีแล้ว
บังอีกบังอีก
หนูเทนั่นมันต้องมีหกบ้างไงพี่สาย
ฉันไม่มีค่ะ เยดโด
อุ้ย
ล้น
มันล้นนี่ยังเหลืออีกนิดนึงสองถุงโอ้โหได้แบบเต็มแก้วแล้วล้นเลย น่ากินไหม
ปกติ1ถุงต่อ1แก้วนะคะทุกคนแต่อันนี้2 ถุง1แก้วนะ
อันนี้ ใช่เทไปเลยสองถุงแบบจุกๆนี่แหละใครที่สนใจรับน้ำหรือว่าอยากสร้างอาชีพของเราง่ายๆแค่มีกรรไกรอันนึงตัดถุงใส่น้ำแข็งแล้วก็เทใส่แก้วแล้วก็ยื่นให้ลูกค้าได้เลยอันนี้ยกไม่ได้แล้วอันนี้เดี๋ยวมันจะบึ้มบั้ม นี่
คนละหลอดเหรอ กินด้วยกันเหรอ
กินได้เลยกินได้เลยค่ะกินได้เลยค่ะ แต่ว่าแก้วนี้เจ๊เจ๊ก็บอกว่าจะเอาตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย
เปลี่ยนใจได้ไหม
ไม่ แต่ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ไงมันโหแน่นอะ
ที่จริงมันต้องแก้วโอ่งเนาะ
เรามาลองชิมกันนะคะทุกคนว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ที่จริงมันต้องแก้วโอ่งแล้วนะ
ใช่
มันจะได้แบบว่าขนาดแก้วโอ่งแบบจุกๆมาเด้ๆได้ยัง
พอดีเลยอะ
เดบี้
สุดยอดทุกคน
เยอะ
สุดยอดเลย
เรียบร้อยแล้ว เป็นไง
เฮ้ยแต่มัน
ให้ดูเนี่ยเทเสร็จแล้วก็ยื่นให้ลูกค้าแบบนี้ได้เลยนะคะ
สีเล็บนางสวย
สุดไหม มันรวมกันแล้วเพราะโกโก้มันเข้มเข้มมากรวมกับนมสดเป็นที่เรียบร้อย ชิมเด้
บ่นอะไรอ่ะ
ปิดร้านเลย